จันดีพาทัวร์
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอยู่กับฟ้าฟี่นะคะ แล้วก็เพจจันดีนะคะ วันนี้นะคะฟ้าฟี่จะพาทุกท่านนะคะ มาเที่ยวกันที่คาเฟ่เปิดใหม่นะคะ ก็คือคาเฟ่ยุ้งฉางคาเฟ่ค่ะ ซึ่งตั้งอยู่แถวแถวหนองบัวนะคะ จังหวัดจันทบุรีนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกๆท่านนะคะไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
และนี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านยุ้งฉางคาเฟ่นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นวันธรรมดา แต่นักท่องเที่ยวก็ยังคงทยอยมากันอย่างไม่ขาดสายค่ะ ซึ่งทางร้านได้บอกว่าจุดพิเศษของทางร้านอยู่ที่เมล็ดกาแฟค่ะ เพราะว่าเป็นสูตรที่คิดค้นขึ้นมาเอง ส่วนด้านขนมหวานนะคะ มีขนมหวานหลากหลาย ตั้งแต่ราคาหลักสิบจนถึงหลักร้อย รับรองว่าเด็ดดวงแน่นอนค่ะ ส่วนบรรยากาศนอกร้านนะคะ จะมี location ให้เราได้เลือกถ่ายรูปกันมากมาย และนอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมี background เป็นทุ่งนาสีเขียวชอุ่ม มองแล้วสบายตามากค่ะ รับรองนะคะ ว่าทุกคนที่ได้มายุ้งฉางคาเฟ่จะต้องติดใจและได้ภาพสวยๆกันเป็นร้อยเลยทีเดียวค่ะ
และนี่นะคะก็คือบรรยากาศภายในร้านของยุ้งฉางคาเฟ่นะคะพี่สุเป็นไงบ้างคะความรู้สึกวันนี้
สดชื่นสดชื่น
สดชื่นมากเพราะว่า
ก็คือเครื่องดื่มก็ดีขนมก็อร่อยอะเนาะ
ใช่ค่ะก็คือขนมมีให้เราเลือกหลากหลายเลยแล้วก็มีกาแฟที่เขาบอกว่าเป็นสูตรลับเฉพาะร้านของเขาด้วยนะคะสถานที่รอบๆเนี่ยมันเขียวชอุ่มมากพี่สุเพราะว่ามันอยู่ในทุ่งนาแต่ว่าตอนแรกที่เรามาก็คือฝนตกฝนก็ยังปรอยๆอยู่นะคะแต่ว่าตอนเนี้ยฝนเริ่มซาและก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะมากขึ้นเลยตอนนี้มันไกลจากตัวเมืองไหมคะพี่สุถ้าเรามาถึงจากที่นี่
เยอะมาก ไม่ไกลอ่ะพี่ว่าถ้าจากตัวเมืองมาก็น่าจะประมาณห้าโล
อืมห้าโลเนาะ
เนาะ
คือไม่ไกลจากตัวเมืองนะคะแล้วก็อยู่ติดกับชุมชนขนมแปลกหนองบัวเนาะก็เกิดชุมชนขนมแปลกหนองบัวเหมือนจะมีแค่เสาร์อาทิตย์นะคะพี่สุ
ขนมแปลก ใช่ใช่
ก็คือใครเนาะแวะแวะเที่ยวที่ชุมชนขนมแปลกหนองบัวแล้วเลยมาทานกาแฟที่ยุ้งฉางคาเฟ่กันได้นะคะแล้วรับรองว่าถ้าเกิดใครมาเนาะได้ภาพสวยๆกันเยอะแยะแน่นอนก็ถ้าเกิดท่านใดนะคะสนใจอยากที่จะมาเที่ยวจังหวัดจันทบุรีนะคะยุ้งฉางคาเฟ่ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ที่เราสองคนแนะนำเลยนะคะรับรองนะคะว่ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับวันนี้นะคะพวกเราสองคนนะคะฟ้ากับพี่สุเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแต่ก็อยากฝากให้ทุกๆท่านนะคะช่วยติดตามเพจจันดีของเราด้วยนะคะครั้งหน้าเราจะพาไปเที่ยวกันที่ไหนอย่าลืมมากดติดตามเพจแล้วก็มาติดตามพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบา
ที่ ตั้งจี พี เอส แนะนำ โอเคค่ะ
ย
อ่านี่อ่ะน้องฟ้าถ่าย